ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Yugioh Duel Links เนาะโอเค วันนี้อยู่กันกับ deck นี่เลย ทุกคนคงเห็นกัน Cyber Dragon นะครับ อ่าโอเคก็จะเป็นอ่า list ที่ผมจัดไว้เนี่ยหลังจากที่ทางตัวเกมปลดเลขการ์ดบางใบเนาะในธีมของ Cyber Dragon เนี่ย มาให้เราได้ อ่าเอาการ์ดบางใบที่ถูกแบนเลขเนี่ยอ่าให้เราสามารถใส่ใน deck ได้แล้วเนาะโอเคโอเคก่อนอื่นเราก็ไปดูหน้าตา deck กันนะครับว่าจะมีหน้าตาประมาณไหนเนาะก่อนที่จะไปดู gameplay กันนะครับโอเคไปดูกันเลยอ่าหน้าตา deck ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้เนาะหน้าตาก็จะคล้ายๆเดิม กับเอ่อคลิปเก่าอ่าคลิป CyberDragon อ่าทำรีวิว deck CyberDragon เก่าที่ทำไว้ในช่องเนาะโอเคแต่ว่าก็จะมีบางใบที่เปลี่ยนออกไปนะครับอย่างเช่นผมเอา Galaxy Soldier เข้ามาใส่เพิ่มนะครับ โดยการ์ดที่ได้รับการปลดเลขมาใหม่เนี่ยก็จะเป็นใบนี้ Cybernetic Overflow เนาะก่อนหน้านี้จะเป็นติดเลขหนึ่งนะครับแล้วมันจะไปซ้อนทับกับ Cyberdragoninfinity เราจะเลือกใส่ Cyberdragoninfinity กันเนาะเพราะมัน Impact มากกว่านะครับตอนนี้ทางตัวเกมปลด Cybernetic Overflow ออกมาแล้วให้เป็นเลขสองเนาะโอเคผมก็เลยทำการใส่ไปสองใบเลยซึ่งการ์ดใบนี้ถือว่าเป็นกับดักธีม CyberDragon ที่เก่งมากๆนะครับผมทำให้ CyberDragon เนี่ยตั้งบอร์ดได้ ดีขึ้นเนาะใน ในในตอนนี้นะครับได้ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยเนาะโอเค ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะนะครับไปดู gameplay กันย้อนหลังกัน โอเคโดย gameplay ที่ให้ดูมีประมาณสี่เกมนะครับวันนี้โอเคไปดูกันเลย อืมเกมแรกรู้สึกจะเจอเป็น deck เอ่อสามก๊กเนาะ Ancient Warrior นะครับไปดูกันโอเค Let's go อืมอีกฝ่ายใช้ Fire Formation Tensu ออกมานะครับเรียก Ancient Warrior ซุยกงโอเคใช้ spell โอ๊ยเร็วเร็วไปนิดนึงเนาะพากไม่ทันนะครับ แล้วเขาใช้เวทมนต์อ่าใช้ความสามารถตัวนี้เนาะเรียก เรียกมาแบบพิเศษแล้วทำการ link summon เรียกเป็น Double Dragon Lord แล้ว search หลุยเฟิงออกมา แล้ว special ตัวเองนะครับจากความสามารถโอเคตามผมเนาะ โอเคเล่นเหมือนเดิม skill เอ่อ Immortal Cyber Style ถม Cyber Dragon เนาะแล้วทำการกด Cyber Emergency search Cyber Dragon Call ออกมา แล้วใช้ Naster เนาะทิ้ง Naster แล้วลุกเป็น Cyber Dragon ลงมาโอเคแล้วลง Cyber Dragon Call Cyber Dragon Call search Cybernetic Overflow เนาะการใบนี้สามารถ search ได้ด้วยจาก Cyber Dragon Call นะครับ เรียกเป็น Cyber Dragon Nova อ่าแล้วอีกฝ่ายทำการขัด หรือเปล่า โอเคเขาส่งเวทต่อเนื่องบนสนามหนึ่งใบลงสู่สารเนาะแล้วดีดตัว Cyber Dragon Nova จุดนี้ต้องบอกก่อนว่าผม misplay หรือกดผิดนั่นเองนะครับดันไปใช้ skill Cyber Dragon Nova เนาะ ทำการ banish ไอตัว Cyber Dragon Call แล้วเพิ่มพลังโจมตีนะ อ่าอันนี้เล่นพลาดไปเนาะแล้วผมก็ยังไม่ยอมนะครับทำการหมอบ Cybernetic Overflow แล้วผ่าน turn เนาะ อีกฝ่ายใช้เอฟเฟกต์เวทต่อเนื่องเรียกซาเวจดอนหญิงออกมา เอฟเฟกต์ดอนหญิงนะ search เป็น Free Visit มานะครับ แล้วเขาทำการ link summon เรียกเป็น Nightmare Phoenix กดเอฟเฟกต์ Nightmare Phoenix เนาะทิ้งเวทเอ่อทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบทำลายแผงหลังนะครับ ผมเปิด Cybernetic Overflow สวน อ่า ความสามารถมาดูกัน สามารถ banish การ์ดที่ติดชื่อ Cyber Dragon ที่อ่าเลเวลต่างกันเนาะจากมือสนามหรือสุสานได้ แล้ว banish เท่าไหร่เนี่ย เราสามารถทำลายการ์ดบนสนามได้เท่านั้นนะครับ อีกทั้งถ้าเกิดใบนี้ถูกทำลายจากความสามารถการ์ดเนี่ย สามารถ search การ์ดเวทมนต์หรือการ์ดกับดักที่ติดชื่อไซเบอร์ใน deck เราขึ้นมือได้ด้วย โอเค อันนี้จะเป็นตัวอย่างให้เห็นกันเนาะโอเค ผมเปิดแล้วผมทำการ banish เป็น Cyber Dragon กับ Cyber Cyber Dragon ปกติ แล้วก็ Cyber Dragon Nester เนาะเป่าสองใบเขาทิ้งนะครับ โอเค แล้ว Nightmare Phoenix มันเป็นเอฟเฟกต์ทำลายเนาะก็ถือว่าทำลาย Cybernetic Overflow เราไป ความสามารถเราทำงานนะเซอร์ search เป็น Cyber Emergency ขึ้นมืออีก ก็ได้มีการ์ดเวทมนต์เพื่อหาเล่น turn หน้านะครับ แต่เขายอมแพ้ไปก่อนเนาะโอเคประมาณนี้นะครับ อ่า เกมที่สองอ่า เกมนี้ก็จำไม่ได้เหมือนกันเนาะว่าเจออะไรไป อืม อืม ต้องบอกก่อนว่า อ่า ตานี้จะเป็นตาที่ list ไม่เหมือนกับในที่ผมให้ดูเมื่อกี้เนาะ list นี้จะมีใส่ Cyber Load Fusion ไปด้วยนะครับ ติดเลขสองเหมือนกัน โอเค ผมทำการกด Cyber Repair Plant search Cyber Dragon Claw ขึ้นมือ แล้วใช้ Effect Cyber Dragon Claw search เป็น Cyber Emergency แล้วกด Emergency search เป็น Heart ออกมา โอเค Effect Nester ทิ้ง Heart นะครับ Effect Nester ชุบ Cyber Dragon และ Effect Heart search Cyber Dragon จาก deck หรือสุสานนะครับ ขึ้นมือหนึ่งใบ อ่าทำการกด Immortal Cyber Style เปลี่ยนเป็นเลเวลห้าเนาะ แล้วเรียก Cyber Dragon Nova เหมือนเดิมเลย การตั้งบอกเหมือนเดิมนะครับ อ่า เรียกวิมานะออกมา อ่า แล้วก็เปิดเป็น Cyberdragoninfinity นะครับ อืม เมื่อก่อนเนี่ย เราจะมีแค่สองใบนี้ตั้งบนบอร์ดเนาะ และอาจจะมีเป็นเอ่อ Exceed Barrage เป็นกับดักแทงหลังหมอบไว้ แต่ว่าตอนนี้นะ เราหมอบได้เป็น Cybernetic Overflow แล้วนะครับ มันแข็งแกร่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด มั้งนะ โอเค ผมก็ทำการเปิด Cybernetic Overflow เนาะ Banish Cyber Dragon บนมือนะ แล้วก็ Heart ในสุสานนะครับ เป่าสองใบ โอเค แล้วเราก็ทำการปิดเกมได้แบบสบายๆนะฮะ โอเค ประมาณนี้ และเกมที่สามเนาะ อืมเกมนี้ก็มือขึ้นเหมือนเดิมนะครับ โอเคหมอบการ์ดสามใบ ไม่เป็นปัญหาเนาะ ผม CyberDragon จาก skill ลง CyberDragon call search อ่า แล้วเขาใช้ วิดีโออังคอร์อังคอร์เนาะ negate เรานะครับใช้ Cyber Repair Plant search Næsta แล้ว Effect Næsta ทิ้ง Heart นะ เล่นเหมือนเดิมเนาะการตั้งบอร์ดเหมือนเดิมนะครับ step จะประมาณนี้เนาะเขาใช้ Eagle Boost ทำไมก็ไม่รู้เนาะ นี่ก็ไม่รู้เขาเหมือนกัน แล้วก็เปลี่ยนเลเวลห้านะ ก็ประมาณนี้อีกฝ่ายก็ยอมแพ้เลยนะครับ เพราะเราบอร์ดไหลแล้วเนาะอีกฝ่ายขัดไม่ได้นะครับ ประมาณนี้ โอเคเกมที่สี่เนาะน่าจะเจอกับเอ่ออะไรเนี่ยดาบูไอนะถ้าถ้าคิดไม่ผิด คิดว่าใช่บูไอนะ โอเคบูไอไดเมนชันเนาะ อืม Effect Monster Reborn ชุบเป็นเจ้า Abyss Dragon ลงมา แล้ว Abyss Dragon search Fusion นะครับ กด Fusion เรียกเป็น Twin Birds ลงมา อ่า Twin Birds ลงมา Effect Y Abyss search เป็นไอ้เจ้าชื่ออะไรนะ Deep Eye White Dragon นะครับครับเขาจบ turn เนาะ โอเค มาดูกันว่าเราจะเล่นยังไง กด Emergency search Nester Effect Skill ถม CyberDragon เนาะ แล้วเรียกคอออกมา คอ search Overflow นะครับ Effect Nester ทิ้ง Heart แล้วลงแบบพิเศษ Effect Nester ชุบ CyberDragon Effect Heart search CyberDragon นะครับ เรียก CyberDragon โอเค ปรับเป็น ห้า ดาวเนาะ แล้วก็ Exit เรียก Cyber Dragon Nova ออกมา Effect Nova ถอดหนึ่งแล้วชุบการ์ดติดชื่อ CyberDragon นะครับ ก็ชุบ CyberDragon ลงมา แล้วเรียกเป็น Infinity แล้วก็ Exit เรียกเป็น Vimana ออกมาเนาะ แล้ว Effect Cyberdragoninfinity ดูดเข้ามาเป็นวัตถุดิบ Exceed นะครับ แล้วก็ตี Effect Deep Eye นะ แล้วก็ Cancel ทิ้งไปเลย โป๊ะแล้วเราก็ตีโดยตรงไป สองพันสามร้อย โอเค เขาก็ยังไม่ยอมเนาะ Effect อ่า Ultimate Fusion เราก็ขัดด้วย Cyberdragoninfinity นะครับ ต้องบอกว่าถ้าเกิด Cyberdragoninfinity ขัดแล้วยังไม่อยู่เนี่ย เรายังมี Cybernetic Overflow เอาไว้ทำลายอีกเนาะ โอเค ประมาณนี้นะ ก็ replay สี่เกมนี้ก็พยายามจะให้เห็นการ์ดพลังของไอ้เจ้า Cybernetic Overflow ให้มากที่สุดนะครับ โอเค โอเค เรามาดู deck list กันที่ผมจัดเนาะอ่าตัว deck เอ่อ CyberDragon เนี่ยไอ replay สี่เกมที่ให้ดูเมื่อกี้อาจจะไม่ได้เหมือนกันมากเนาะอ่าที่เห็นแสดงอยู่เนี่ยมันอาจจะไม่มีเจ้า Cyber Load Fusion นะ เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับว่ามันเป็นยังไง โอเค การ์ดที่ใส่เนาะ CyberDragon สองใบนะครับ หาจาก Cybernetic Rebellion นะครับ ไคจูยังต้องใส่อยู่นะครับ อ่า หาจาก Selection Box Volume เจ็ด หรือ Majestic Magic เนาะ Galaxy Soldier ตัวนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้เนาะโอเค หาได้จาก Tachyon of Galaxy นะครับ อันนี้ก็เอาไว้ช่วยให้เรียกเจ้า Cyber Dragon Nova ได้ง่ายขึ้นเนาะ ประมาณนี้นะครับ ใส่ไว้สองใบ Cyber Dragon Core เหมือนเดิมนะครับ ใส่สามใบการสำคัญนะ หาได้จาก Future Horizon หรือ Cyber Star Extreme นะครับ Cyber Dragon Naster หาได้จาก Cyber Star Extreme เนาะ ใส่สามใบนะครับ Cyber Dragon Heart เนาะ หาจาก Starving Venom นะครับ อันนี้ใส่สองใบ จะใส่ใบเดียวก็ได้เนาะใบนี้ Flex นะครับ Cyber เอ่อ Cyber Emergency อ่าใบนี้ก็สำคัญนะครับ การ search หาได้จาก Starving Venom นะ ใส่หนึ่งถึงสามใบนะครับ แล้วแต่ vary เลยเนาะ Cyber Rave System นะครับ หาได้จาก Cyber Star Extreme เนาะ อันนี้ใส่ติดไว้หนึ่งใบ Cyber Road Fusion หาจาก Future Horizon นะครับ อันนี้ผมใส่ไว้สองใบเนาะ เผื่อเรียกเจ้าตัว Chimeratech Rampage Dragon เนาะ Book of Eclipse อันนี้ผมใส่ไว้หนึ่งใบนะครับ หาได้จาก Majestic Magic Cyber Repair Plant ใส่สามใบเนาะ หาได้จากการตีเกตในของไคเซอร์นะครับ แล้วก็การ์ดที่ถูกปลดออกมาใหม่ล่าสุดเนาะ Cybernetic Overflow นะครับ หาได้จาก Future Horizon เนาะ อันนี้ผมใส่ไว้สองใบ แต่มันจะมีการ์ดอีกใบหนึ่งที่ติดเลขเหมือนกันก็คือ Cyber Load Fusion เนาะ อ่าเดี๋ยวผม search ให้ดูนะครับ ก็จะเป็นใบนี้เลยเนาะ สามารถใส่ได้เข้ามาด้วยได้เหมือนกันเนาะ จะทำให้เราปิดเกมใน turn ที่สอง ถ้าเกิดเราเริ่มหลังได้เร็วขึ้นนะ แต่ว่าเราก็ต้องถอด Cybernetic Overflow ออกไปใบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ดุลพินิจของอ่าทุกๆคนเลยเนาะว่าอยากจัดประมาณไหนเนาะ โอเค มาดู Extra Deck กันบ้างนะครับ Extra Deck ก็ใส่เป็น Chimeratech Rampage Dragon สองใบเนาะ หาจาก Future Horizon แล้วก็ Cyber Star Extreme อ่า Cyberdragoninfinity อันนี้ต้องใส่นะครับ หาได้จาก Special Set Cyberdragoninfinity เนาะ Cyber Dragon Nova อันนี้ก็ต้องใส่เนาะ หาได้จาก Cyber Star Extreme นะ อันนี้ผมใส่ไว้สองใบ Chronomaly Vimana นะครับ การ์ดอ่าใบตั้งบอร์ด Exceed เนาะ หาได้จาก Soulfare Lightning กับ Selection Box Volume หก Mini นะครับ โอเค แล้วก็ Win Up Arsenal ไอใบนี้อาจจะไม่ค่อยได้ออกโรงเท่าไหร่เนาะ หาได้จาก Voltage of the Metal แล้วก็ Phantom Rebellion มันก็ใส่ติดไว้หนึ่งใบ แล้วก็อีกใบหนึ่งที่เป็น Cyber Dragon Seeker นะครับ อ่า หาได้จาก Starving Venom เนาะ อันนี้ก็ใส่ติดไว้หนึ่งใบนะ ไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกัน โดยภาพรวมนะครับ หลังจากที่มันปลดการ์ดให้เราสามารถใส่ Cybernetic Overflow เนี่ย มันสามารถตั้งบอร์ดได้แข็งยิ่งขึ้นเนาะ เนื่องจากเรามีอ่าการ์ด Cybernetic Overflow ที่สามารถทำลายบอร์ดอีกฝ่าย จากการ banish การ์ดที่ติดชื่อ Cyber Dragon จากมือสุสานหรืออ่าจากมือสนามหรือสุสานเนาะ แล้วก็ทำลายตามที่เรา banish นะครับ มันก็เลยทำให้เราขัดบอร์ดฝ่ายตรงข้ามได้ดีขึ้น อีกทั้งมันยังสามารถ search จากเจ้าตัว Cyber Dragon Core ได้นะครับ ก็ทำให้ Cyber Dragon เนี่ยกลับมาเก่งขึ้นนะครับ แต่ก็อาจจะยังไม่ติด meta ถึง tier สามเนาะณปัจจุบันเนาะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการรีวิว deck Cyber Dragon เนาะ post banlist นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันเนาะก็ ในอนาคตก็จะมี deck list ใหม่ๆเอ่อเป็น deck ใหม่ๆเนาะอาจจะเป็น deck ใหม่ๆบ้างแล้วเนาะออกมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับโอเคสำหรับวันนี้ใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูกันมาจนจบครับขอบคุณครับสวัสดีครับ